เริ่มขยับตัวแล้วนะครับผู้แสดงเริ่มขยับตัวครับ
ขอขยับ
ขยับขยับ
ขยับอะไรล่ะชิงชับ
ครับ
กระดับหมู
กระบู
การเรียนรู้เรื่องราว ถ้าเข้ามา
ไอ้เหี้ย
ไร่รำไปเรื่อยครับไร่รำไปก่อน
ทำเสียงอ่อนเสียงแข้งรู้
เรา
เห็นดูจากนักมวย
เรา คนไทย
มีแมวมองอยู่นะครับ
ได้สืบสาน แต่นานมา
โอ้หน้าผากหยับแต่ เสียงร้อย
ทุกภาพา สร้างสรรค์ จันโลอารวมจันลง
จันลงนะไม่ใช่จันไรนะ
อย่าเดี๋ยว
<laughs> งานพิษไหมไม่เออ้
ใช คล้องคอ พองาม
เออ
ยามยืนนั่ง
เออจริงอยู่นางไอ้เป็นนางเบื้อไหมเออ
มิรุงรังรุมราม ข้ามทั้ง ทอง
เออ
เป็นผ้านุ่ง
พนุ่งพนุ่งนุ่งเร็วพนุ่ง
มานุ่ง มานุ่งมานุ่งมานุ่ง
มุงเล่น ลำประดง
ไอ้เดี๋ยวอ๋อนี่โดดน้ำเลย โดดน้ำ
อาจเลลง
เออ
หล่อแลม
เออ
ยามแย้มชาย
เออหือ ออรอเนี่ยออรอแล้วไงออรอ
ผ้าหลุดผ้าหลุดเก็บพืชผล
มาเรียนแล้ว เออ
ต้นกล้า มาจากสวน
โอ้
สวนทวีปบ่
เออพวกนี้มีส่วนไปฮะ
ไม่พอควร
อืม
ให้พอควรคุ้มค่า
เออ
เอามาขาย ผ่าเข้ามาคาพก
ครับ
ยกสบา
ยกสบาย
ย พกพกนะพกทำไงครับ
ทำพกเออ
ทั้งสบาพายผาดหลัง ตั้งหน้า เดิน
อัดลั่งเรา
มีลูกเล็กเด็กน้อยนอนแบบะ
แล้วคุณไม่มีอ่ะ
ไอ้ชาไอ้ชา ไอ้ชาไอ้ชาเลย น้อยทุกขอโทษที หัวโดน
เออ
ผูกให้เหมาะ
ผูกเด็ก
มัดมวยไม่คุยเขิน
ขอไข่นะ
ทำเป็นเปล
เป็นเปลแล้ว
เฮกไว้ใจเพลิดเพลิน
อ๋อเปลเปล
ยาวหยอกเอิน
เออ
อุ้มองส่องลองนอน
นานนานนานร่อยร่อย ยับร่อยเลยยับร่อยข้าวโมงเนี่ยข้าวโมง
ผู้ผู้ผู้หญิงได้เปรียบ
กรรมการเล่ดีๆ
บนเรือนชานร้านร้อน
อืม
ผ้าพรพัด
โอ้ร้อนเลย
ร้อน
ร้อนร้อน
โบกสะบัด
เออ
ปัดยุง
อ๋อกลางคืนเลยเลย กลางคืน
แทนมุงหมอน
เออที่บ้านไม้มุงลวดเออปัดปัด
เขียนคาดพุ่งพองาม
ปัดปุ่งลาว
ยามสัญจร <laughs> ปูที่นอน นุ่มกาย สบาย ใจ
ปูนอนก็ได้แต่เจ็บหลังอิดเออ
พันโพกหัวคลุมตัว
เออ
กลัวแดดร้อน
อ๋อ อันนี้มุกมุงแดด
เพิ่มพับซ้อนรองรับ สักเหงื่อไหล <laughs> มวนมุน มนมัด
เออ
หุ้มมัด
หุ้มมัด
ซับมวยไทย
อ๋อหุ้มมัด
มวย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 พันมือชกเลย
อ๋อ คนเรามันเป็นนักมวยเนี่ยมันเอามันเอามวยเป็นลักเว้ย
พบพาลัยลอยชาย
เออ
ได้ทุกยาม
ได้ทุกงาน
หอสีไพรไกลนุช
ไอ้ยะ ไปไกล
หอสีไพรถัดไป จากไกลนุช
เออ ไกลนุชนะ
ขอบเขตสุด สุดทางข้างสนาม
ทางสนาม
รายรั้วรอบขอบชิด ปิดเขตข้าม
ปิดเขตข้ามไม่ได้ไป
หนุ่มนักกล้ามเก่งกล้า เบ่งท่าโชว์
อ๋อนึกออกเลยไอ้คนนั้นเพื่อนเรา
จำไม่ดีเดี๋ยว
ฮะ
ผ้าขาวม้าหลุดลุยพุ่งพลุยออก
อ่านึกออกเลย
คนยาวหยอกหยิบโยนกระโจนโผ
โอ้ย
นวล
มันแล้ว
นวล นวลนางควรผ่านมายืนตาโต
โอ้เศร้ามาพอดีบ้านพอดี
เพื่อนพ้องโหหอแนบแอบผู้คน
เอ้ย
ใครใครตรงนี้ใคร
คนนั้นใครอ่ะ
ใคร
ไอ้ใครพาก็มาลุกใคร
ใคร เป็นใครคนนี้ผู้ชายคนนี้ใคร
ผู้ชายคนนี้ บอกได้เลยตอนเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนจะไปร่องเกษตรนะครับ เอาไหว้เลยมีรางวัลคำถาม ผู้ชายคนนั้น
แอบผ้าโชว์นะคนดูแล้วพอนี้ไปแอบตรงนี้ผู้หญิงมาเอาหน้าเข้า
เอาเลยนะ
เออ
หน้าเข้าเพลงโจ
เออ
ยนโฉมนี่ต่อเอง ใครใครเอาใครใครทายถูกก็มีรางวัลใช่ไหมครับ
ห้าสิบว่าปีแล้วใครจำได้
เอา
เอามา
ปรึกษากันใครใครผู้ชายคนนี้เอาเอาบายบายหน่อย
เอาขอ ใบ้
อาผู้ชายคนนั้นคือใคร
บาย
ขอใบ้หน่อย
ไม่อยู่ในงานนี้
รถแทรกเตอร์
ผู้หญิงก็ไม่รู้เลยแต่ผู้ชาย
ขับรถแทรกเตอร์อาจารย์ทอทวี
อ๋อ ขับรถแทรกเตอร์
ทุกคนรู้ว่าไอ้หนุ่มรถแทรกเตอร์นี่คือใคร
ไอ้หนุ่มรถแทรกเตอร์ใครครับ
ไม่ได้มาในงานเอาเชิญครับ
อ๋อ
ยกมือครับ
ขับรถแทรกเตอร์ครับ
ใครครับ อ่า
อ้าวต้องบุญส่งศรีวิสุทธิ์มนุษย์ยักษ์
อ๋อนี่นี่ผ้ากำผ้ากำมนุษย์นะผ้ากำ
ทวี ทวี
อาเข้ามาหลุด
มนุษย์
อ่าโอเคต่อจบเลยเดี๋ยวมี
อ๋อ
เอาละครับใครตอบถูกครับ
รางวัล อ่าทวีทวีโอเค
โอเคนะเดี๋ยวไปรับรางวัลนะครับเอาสุดท้ายนะครับเดี๋ยวจะมีคิวพี่คนที่หนึ่ง
อ่า เออ
ผ้าเพื่อ ผ้าพื้นนี้มีให้ ให้ทุกคนนะครับไว้ใช้สอย
เอาเก็บไว้เลย
แม้ พื้นน้อยงามนัก ชักเหตุผล
เออ
เพื่อผูกรัดมัดรักเราทุกคน
เด็กเสียงหน่อย
อย่ามายนเขาใหญ่ สุขใจ เง
เอ๊
ย
โอ
เอาใครแจกรางวัลเชิญพี่ทวี
แล้ว